และนี่คือสุดยอดนวัตกรรมจากค่าย Mazda และนี่คือรถ 5 ประตูอเนกประสงค์ และนี่คือสุดยอดขุมพลังซูมซูม และนี่คือ Mazda 3 Hatchback Boom วันๆไม่เหมือนตัวเองแล้ว ไปเหมือน Life of BKK ตามติดชีวิต 4 ล้อ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่รู้จะเล่นอะไร เห็นใครเขาดีแล้วก็เอามาก๊อปใส่เราเลย
ครับผม
ง่ายๆ ส่วนเราเองโอม dcar ครับและ
มาร์ค dcar ครับ
เราสองคนตามติดชีวิตติด วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาอยู่ในโชว์รูมของพวกเรานั่นเอง มีชื่อโชว์รูมว่า
dcar ครับ
ซึ่งมีสโลแกนอยู่แล้วว่ารถดีเป็นเครื่องปรุง
รถของคุณต้อง dcar ครับ
หากว่าท่านเคยดูคลิปพวกเราท่านก็จะทราบดีว่าพวกเราเป็นตลกที่ขายรถได้นิดเดียว
ครับ นิดเดียวครับ
นะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักเรา
อ่ะ
หลาย ๆ ท่านก็รู้จักแล้ว แนะนำตัวอีกครั้งนะครับ แนะนำตัวแบบสั้น ๆ แล้วกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวทุกท่านอาจจะเอ้ยน่ารำคาญพูดยาวเกินไปผมด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์
ครับ
พันตำรวจล้าน พันตำรวจล้านหม่อมสามหยอยภาสกรเจริญธรรมครับ มีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
มาร์ค dcar ครับ
ง่ายๆ สั้น ๆ แบบนี้ครับจำชื่อพวกเราไว้
ครับผม
มีหลาย ๆ ท่านก็ถามว่า รู้จักรถไฟฟ้าหรือเปล่า
อ่า
รู้จักรถไฟฟ้าหรือยัง
ครับผม
มีคนเคยถาม
ครับ
ตอนนี้ถามกลับได้เลยครับ รู้จักโอม dcar หรือยังครับ รู้จักโอม dcar หรือยังครับ
ครับผม
ท่านน่าจะทราบดีแล้ว
ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นเกราะกำบังให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ในมุมที่มีใครมารังแกพวกเราทำร้ายพวกเรา เราก็ไม่มีอะไรครับ เราก็ใช้ความดีพวกเราได้แหละครับ แล้วก็ความซื่อสัตย์นะครับในการปกป้องตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เห็นในความจริงใจพวกเราแล้วก็ช่วยเราปกป้องด้วยนะครับ
ครับผม
ข่าวดราม่าที่เกิดมาล่าสุดนะครับ ก็ต้องเรียนตามนี้ว่าถังแก๊สอยู่หลังรถกู
ครับผม
แต่ไปหนักหัวคนอื่นฮะแต่ไปหนักหัวคนอื่นฮะ
ครับ
ครับผม
<laughs>
ไม่ได้เจ็บใจ
ครับ
ไม่ได้เจ็บใจไม่ติดอะไร
ไม่ติดอะไร
นะครับแต่เอาเรื่องนี้มาแซวเล่นกันเฉยๆทุกท่านครับทุกท่านทราบหรือไม่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบรถใน
ครับ
section นี้ มันจะเปรียบเทียบถ้าเป็นโตโยต้าเป็นโตโยต้าอันติสถ้าเป็น Honda เป็น Civic
ซีวิกครับ
ถ้าเป็น Mazda ก็จะเป็นนี่ฮะ Mazda 3ฮะ
มันด้า Mazda 3
ใช่ หรือว่า Mazda 3 ภาษาอังกฤษนี่พี่ได้
4 เอาได้
ตัวเลขนี่ one 1 2 3 4 5 ได้
อ่า
one 1ถึง to you ท่าน
อ่า
one สนิทซิดนั่งลองยาวพี่ได้
อ่าได้ครับผม
ได้ ภาษาจีนนี่ได้ไหม
ก็พอได้อยู่
อย่าง1
เจ๊ก
2
หนอ
3
ซา
4
สี่
4 ไทย4
สี่ จีนก็สี่อ่า
อย่าง10จับ1 4 1
เจ๊กสี่เจ๊ก
1 4 1 10 10 10
เจ๊กสี่เจ๊กจับจับจับ
จับจับจับ
อืม
สี่กันบันเลย แม่พวกเรามีสมองและปฏิภาณไหวพริบที่ดี
ครับผม
นะครับรถปี
อธิบายตัวรถก่อนปี2014ครับ
รถคันนี้มาจากประเทศ
ญี่ปุ่นครับ
โอ้โห ถ้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพี่บินพี่เดินทางบ่อย
ครับ
พี่รู้อยู่แล้วว่าไปประเทศไหนพี่อยู่บนเครื่องบินพี่รู้เลย พี่เอามือยื่นมาจากนอกเครื่องบินอะแล้วเอามือยื่นเข้ามาพี่รู้เลยพี่ถึงอเมริกาแล้ว
อ่า ทำไมพี่
ขนนกอินทรีมันติดมา
นกอินทรีบินสูงไหม
ผ่านอีก4 ชั่วโมง
ครับ
พี่เอามือยื่นออกมาแล้วเอามือยื่นเข้ามาพี่รู้เลยว่าพี่ถึงออสเตรเลียแล้ว
ทำไมพี่
ขนจิงโจ้มันติดมา
ขนจิงโจ้ติดแขนจิงโจ้บ้านใครโดดสูง
ใช่ ใช่ ออสเตรเลีย ผ่านอีก3 ชั่วโมงพี่ยื่นมือไปยื่นมือเข้ามาพี่รู้เลยพี่ถึงญี่ปุ่นแล้ว
ทำไมพี่
เกล็ดปลาคาร์ฟมันติดมา
โอ้โหเกล็ดปลาคาร์ฟด้วย
ใช่พี่ยื่นมือออกไปพี่ยื่นมือเข้ามาพี่รู้เลยว่าพี่ถึงพัทยาแล้ว
ทำไมพี่
นาฬิกาหายนาฬิกาหาย
ไม่ใช่
กว่าจะเข้าเรื่องรถ
ก่อนจะเข้าเรื่องรถนะครับ
ผ่านไปกี่นาทีแล้วทุกท่านนะรถปี 2014 ครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นตัวใหม่แล้วถ้าเทียบกับตัวเก่าก่อนหน้านี้นะครับมาพร้อมกับลักษณะของตัวรถเป็นแฮชแบ็ก
ครับผม แฮชแบ็ก
รถรุ่นนี้มีทั้งหมด 2 โฉมด้วยกันจะมีที่เป็น
ครับ
4 ประตู และที่เป็น 5 ประตู เรียกว่าแฮชแบ็กแบบนี้ครับและเราเสริมหล่อด้วย
ล้อ
รองเท้ากุชชี่ฮะ
อ๋อรองเท้ากุชชี่
ใช่ครับผมและอันนี้ก็เสริมหล่อด้วย
ล้อ
กางเกงจาก Uniqlo
กางเกงจาก Uniqlo
ครับผม แล้วเราก็เสริมหล่อด้วย
ล้อ ไม่มีเสื้อไม่มีอะไรไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วใช่ใช่อย่างเสื้อผ้านี่มึงก็แต่งตัวแบรนด์เนมเหมือนกันเนี่ย
แบรนด์เนมพี่
อย่างรองเท้า Camel กางเกงขโมยไอ้สัตว์อย่างรองเท้า
รองเท้านี่ Camel พี่
อ๋อรองเท้านี่ Camel
ใช่ครับ
ไอแล้วก็ล้อ Camel กางเกงขโมยไอ้สัตว์อย่างรองเท้า
รองเท้านี่ Camel พี่
อ๋อรองเท้านี่ Camel
ใช่ครับ
ล้อเลยเข้าล้อเลย
ล้อเป็นล้ออีโวหรือล้อ
ล้ออีโวบางก็บอกว่า Spoon
Spoon
นี่ก็บอกว่าอีโว
ครับ
ก็แล้วแต่มุมมองฮะรถคันนี้นะครับเรื่องของการชนไม่มีรถคันนี้วิ่งมาเพียง 80,000 โลเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ย้ำว่ารถคันนี้วิ่งมาเพียง 80,000 โลเท่านั้นเรื่องของการชนตัดทิ้งไปเลยไม่มีแน่นอน
ตัดเลยไม่มีแน่นอนครับ
ความใหม่ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ในนี้ฮะนี่
ใช่ครับพี่
รถคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับช่วงล่าง
ใช่ครับพี่
standard นะครับที่ท่านเห็นในนี้เราไม่ได้โหลดนะครับเราแค่เพียงใส่ล้อแล้วก็ออฟเซ็ตที่มันพอดีปิ๊เข้าไป
ครับ เป๊ะ
พอดีเป๊ะเข้าไป
ครับผม
คำว่า Mazda เนี่ยครับหรือ Mazda เนี่ยครับเขาให้ออปชั่นมันแน่นไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัว
มาสุด ครับ
low เนี่ยโอ้โหจัดออปชั่นแน่นถ้าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นๆใน generation เดียวกัน
ครับ
ออปชั่นพวกนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
อัลติสไม่มีแบบนี้ซีวิกก็ไม่มีแบบนี้ในปี
ครับผม ครับพี่
2014 แบบรถคันนี้นี่คือระบบเดียวกับ
ครับผม
BM ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเปรียบเทียบฮะนี่จะบอกว่าจีนก๊อปอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะญี่ปุ่นก็ก๊อปมา
ญี่ปุ่นก็กลับได้ใช่ครับ
ใช่ครับผมระบบ iDrive มันจะเป็นระบบอนาล็อกหมุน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 เพื่อปรับหน้าจออยากจะเปลี่ยนสถานะของรถก็ปรับหน้าจออยากจะเปลี่ยนอันนี้ก็ปรับหน้าจออยากจะเปลี่ยนเมียก็
แค่โทรไปบอกว่า
แค่โดยบอก เราขอจบกันเพียงเท่านี้นะ
ครับแล้วก็ผ่านไป3
ใช่
ชั่วโมง
มีใหม่เลย
มีใหม่เลย
แต่ถ้าเลิก3 ชั่วโมงว่ามันเตรียมไว้อยู่แล้วมึงเชื่อว่าเกลียดคนเจ้าชู้กูไม่ชอบเอาจริงนะ
เออ เออ จริงพี่ผมไม่ชอบเลยคนเจ้าชู้อะ
เขามีเพื่อนป่ะ
เออ
เกลียดคนเจ้าชู้กูไม่ชอบเอาจริงนะอ่ะดูฮะครับมาถึงภายในข้างหลังรถกันบ้างครับ
เออ ครับผม
นี่ไม่แน่ใจว่าเคยมีดากของคนเข้าไปนั่งอยู่หรือเปล่ามันจะใหม่อะไรเต่งตึงได้ขนาดนี้ออปชั่นภายในรถแน่นตับนะครับบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปไม่ต้องลุ้นกองสลากพัด
แน่นตับ ครับ
ไม่ต้องลุ้นหวยรางวัลที่
ครับผม
1ท่านโชคดีเนี่ยซื้อแล้วเราเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับมาดูต่อฮะที่ท้ายรถครับอย่างที่เรียนแจ้งกับทุกท่านไปแล้วว่ารถคันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก
ครับผม
คำว่าแฮชแบ็กคือรถ5ประตูในที่พวกเราเรียกขานกัน
ครับ
และดูยังไงว่ามันเป็น5ประตูก็ไม่ยากฮะ1 2 3 4 5อยู่นี่
ครับ
ถามว่าทำไมพอนับเป็น5ประตูเพราะนี่ฮะเอากระจกหลังขึ้นมาด้วยเท่านี้อยากจะขนของก็ขนเข้าไปอยากจะใส่ถุงก๊อบแก๊ปก็ใส่ไปใส่ถุงขยะก็ใส่ไปอยากจะใส่ถุงที่จะไปช่วยถุงยางชีพไปช่วยน้ำท่วม
ใช่ ใส่ได้ ใส่ได้ ครับ ก็ใส่ได้
ก็ใส่ได้อยากจะใส่ถุงยาง
ก็ใส่ทำไมล่ะ
อย่าไปใส่ในนี้
อย่าไปใส่ในนี้ครับ
มาใส่ในนี้ฮะทุกท่านนี่มาใส่ในนี้
มาใส่ <laughs> แอบไว้
แอบไว้หน่อยแอบไว้หน่อย
เอาแอบไว้หน่อย
นี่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  เห็นไหมอะไรยังอะไรครบ
ที่แอบเยอะแยะ ครับผม
ประจงประแจครบ
ครับ
นี่ยกโฟมขึ้นมา
นี่
เสียบเข้าไปนี้
ครับ
เมียไม่รู้เชื่อกู
เมียไม่รู้ใช่
เมียไม่รู้แต่กูรู้เพราะว่ากูเพิ่งเกมเรื่องนี้ไปเพราะว่ากูเพิ่งเกมเรื่องนี้ไป
ใช่ครับ เออ เออครับผมพอพี่พูดอ่ะเดี๋ยวเมียก็กลับไปดูรถทุกคน
ผู้ชายอ่ะเอาจริงนะผู้ชายยืดอกพกถุงนะในนี้ถูกต้องถูกไหม
อ่า ครับ
เราไม่รู้หรอกเอาจริงผู้ชายอ่ะสันดานผู้ชายอ่ะเอาตอบแบบไม่โกหกกันอ่ะ
ครับ
คือผู้ชายมันเป็นสันดานนักล่า
ครับผม
อ่ะ มีพกถุงยางไว้อ่ะโอเคแหละมันฟังดูเฮี้ยแหละมันฟังดูว่ากูทำไมมึงต้องไปนอกใจ
อ่าครับ
ถ้าวันไหนวันหนึ่งมันเผลอร่างกายขึ้นมาถุงยางเนี่ยก็ save ได้
ครับ
กูเพิ่งเกมเรื่องถุงยางไปทุกวันนี้สบายใจได้
อ่ะ ก็คือไม่มีผู้หญิงแน่นอน
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลย
พูดได้คำเดียวเลยว่ายิงสดยิงสดฮะ
<laughs> ยิงสด
เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูฮะสวยไม่ได้พูดอะไร
ใช่ครับสวยจริงๆไม่มีครับ
ชนที่ไหนไม่มี มีเก็บสีมาบ้างนะรถอะ
อ่า
ปีนี้ปี 2024 ก็มีบ้างเอาช่างมาดูได้พาใครมาดูก็ได้ล่าสุดพอบอกเอาช่างมาดูได้เอาช่างแอร์มาดู
10ปีครับผม
<laughs> เครื่องนี้เป็นเครื่อง Skyactiv เรียบร้อยครับเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับจากทาง
ครับ
Mazda และคำว่า Mazda 3 มันจะใหญ่กว่า Mazda 2ไว้ง่ายครับมันคือรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งขึ้นไปนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็น
ครับ ครับผม
BM ก็ซีรีส์3กับซีรีส์5นี่เป็นซีรีส์5อันนี้ก็คือ Mazda
มาด้าสาม
3 ซึ่งบอกเลยว่าใหญ่มากมาร์ครู้ป่าวว่าคันนี้ออกห้างเท่าไหร่
น่ามีร้านไหมพี่
คันนี้ออกห้างเป็นล้านฮะแต่ณปัจจุบันเราไม่ได้จำหน่ายเป็นล้านหรอก
ครับผม ครับ
จริงๆรถมันก็ควรราคา 4-5 แสน
ครับพี่
ด้วยสมรรถนะของรถมันนะครับฉะนั้นแล้วรถคันนี้เอาอย่างถูกๆก็400,000
ใช่ครับ
กว่านะ
400,000 กว่า
อันนี้ค่าขายเท่าไหร่
329,000 บาทครับ
บอกลูกค้าไปเอา
329,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาว
ราคาที่เราบอกไปนี้เครดิตดีฟรีดาวไม่ใช่ฟรีดาวธรรมดาถ้าหากว่าท่านเครดิตดีจัดได้เกินจำนวนด้วยฮะ
ครับผม
ถูกนะครับถ้าหากว่าท่านอยากได้รถคันนี้ไม่ต้องทำอื่นใดฮะกดโทรศัพท์เบอร์นี้ครับ
สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อมาที่เบอร์ 06 5558 5888 มาร์คยินดีให้บริการครับ
แล้วถ้าท่านบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะคุยละไอ้หนุ่มไม่เอาฉันเขินนะกลัวแบบมันจะพูดปุ๊บแล้วดอกพิกุลมันจะหลุดออกมา
อ่า อ่าครับผม
ท่านกดลิงก์ตามนี้ฮะ
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน Line คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ Line Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชทคุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอดไลน์ Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
ถ้าท่านแล้วอยากได้เป็นเจ้าของรถล้านกว่าเหลือ300,000กว่าผ่อนวันละ200กว่าบาทต้องที่นี่ที่เดียวและที่นี่คือ
dcar ครับ
ที่มีสโลแกนว่า
ราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มค่า
พี่จุ๊บจิ๊บ
เอาพี่จุ๊บจิ๊บอะไรพี่จุ๊บจิ๊บ
มึงดูบ่อยไป ได้เอางี้นะ
อ่า
กูจะปิดคลิปนี้
ครับ
แบบพี่จุ๊บจิ๊บ
ครับผม
แต่เป็นสโลแกนโอม dcar
ครับผม
มึงดูนี่
อ่ะ
โอ้คันนี้clean เลยฮะมาพร้อมกับล้อขาวด้วยฮะสวัสดีครับผมโอม dcar ครับรถดีเป็นเครื่องปรุงรถของคุณต้อง dcar นี่มาพร้อมกับมาด้า3คันนี้ฮะไปดูกันเลย